วันนี้อยากจะคุยเรื่องไอ้ม็อบ ไอ้พวกม็อบ ไอ้พวกอัปรีม็อบ ไอ้พวกเปรต พวกมึงจะมาโกรธอะไรสถาบันกูถามมึงหน่อย คนที่มึงจะโกรธมึงต้องไปโกรธพ่อแม่มึงที่เอามึงอะ มาคลอดในไทยในประเทศไทยในแผ่นดินไทย เป็นเสนียดจังไรอัปรีต่อแผ่นดิน เมื่อคืนกูเห็นไอสัตว์หนึ่งตัวนะมึงขึ้นไปบนฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระแม่พันปีหลวง มึงมันเลวเลวมาก มึงรอหมายจับกูกำลังรอดูว่าตำรวจจะออกหมายจับมึงเมื่อไหร่ พวกมึงมันอัปรีไม่มีสมองเชื่อไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กที่มันเป็นสวะที่เกาะแผ่นดินไทยอยู่ ชาติชั่ว ระยำ มึงไม่รู้เหรอว่าตัวมันเองอ่ะต้องการขึ้นเป็นผู้นำแผ่นดินนี้ แล้วมันน่ะจิกหัวพวกมึงให้เป็นทาสมัน มึงบอกว่ามึงเกลียด เผด็จการมึงอ้างเกลียดเผด็จการตัวมึงเองอ่ะเผด็จการมึงบอกว่าประชาธิปไตยไม่มีในแผ่นดินนี้แต่ขนาดมึงยังกล้าด่ากษัตริย์แล้วมึงก็เหิมเกิมมากมึงด่านายกมึงด่าทุกพระองค์โดยที่มึงไม่เกรงกลัวเลยกับคนที่เขารักสถาบันเนี่ยมึงเห็นไหมถ้ามีประชาธิปไตยจริง มึงต้องรู้ว่าสิ่งที่เขารักเขาเคารพมึงต้องให้เกียรติ ถ้ากูจะด่าพ่อแม่มึงมั่งวะพ่อแม่มึงอะอัปปีจังไร ที่มาอยู่บนแผ่นดินนี้ทำให้แผ่นดินเนี่ยอัปปีจังไรเพราะตระกูลพวกมึงไอ้พวกชาติชั่ว กูก็เหลืออดแล้ว กูไม่อยากพูดดีกับพวกมึง พวกมึงมันสารเลวเกิน และไอ้พวกอาจมอาจารย์ทั้งหลายนะที่มึงบอกว่ามึงจะลาออกถ้าลุงตู่ไม่ออกอ่ะมึงใส่หัวออกไปเลย ประเทศไทยอ่ะมีพวกอาจารย์อาจมอย่างพวกมึงนี่ไง แผ่นดินนี้มันถึงลุกเป็นไฟเพราะพวกมึงอ่ะมีอคติต่อสถาบันและสั่งสอนไอ้เด็กอัปรีไอ้พวกอ้างตนเป็นอนาคตใหม่ อวดตนรู้ดีเนี่ยให้มันเหี้ยไง บ้านเมืองเราอะสุขสบายจะตายมึงยังหาเรื่องมึงบอกว่าบ้านเมืองไม่เจริญก้าวหน้า กูเห็นทุกวันเนี่ยมึงทำให้บ้านเมืองเจริญไหมไอ้เวร แม่งโคตรเลยมึงต้องไปตบหัวพ่อแม่มึงแล้วบอกว่าต่อไปอ่ะถ้าจะให้มึงเกิดอย่ามาเกิดในแผ่นดินไทย มึงจะมาโกรธสถาบันได้ไงสถาบันเหยียบหางแม่พวกมึงเหรอกูถามหน่อย พระองค์ท่านไม่เคยมากดขี่อะไรประชาชนไม่มีราษฎรของพระองค์ท่านอยู่กันสุขสบายมีปัญหาตรงที่ว่าพวกมึงมันเกิดมามันชิงหมาเกิดกะโหลกพวกมึงมันไม่มีมันสมองมันมีแต่กะโหลกมาใส่ความชั่วร้ายน้ำลายของไอ้เจ๊กสถุนที่มันใส่ไปในกะโหลกพวกมึง จำไว้ไอ้พวกสารเลว มึงฉีดสีไปที่พระองค์ พระบรมฉายาลักษณ์พระองค์ท่าน ไอ้สัตว์ใช้คำหยาบคาย ไอ้พวกสถุน มึงติดคุกหลายปีเข้าผลสุดท้ายมึงก็ต้องทูล กราบขออภัยโทษ เพื่อจะให้ขอได้ลดโทษ ไอ้สารเลวพวกมึงไม่มีทำได้สำเร็จหรอกกูจะบอกให้ ประเทศไทยแข็งแกร่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกมึงอับปีจังไรแผ่นดิน กูอยากจะด่าพ่อแม่มึงด้วยที่เลี้ยงมึงมาไม่ดีแม่มึงให้หมาเอาหรือไงถึงได้ออกมาสันดานเป็นสัตว์หมากลางถนนแบบนี้ ไอ้พวกชั่ว เดี๋ยวกูเทปหน้ากูจะด่ามึงอีกไอ้สัตว์ไอ้สารเลว